สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสตางค์อีกครั้งนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูสตางค์สอนหน่วยการเรียนรู้ที่สาม พฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่น เรื่องปัญหาที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน ซึ่งปัญหาแรกก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียน ไปทบทวนเนื้อหากันก่อนเลยค่ะ
เมื่อเราเป็นแฟนกันแล้ว และพร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์กัน หากไม่มีการป้องกัน ก็อาจทำให้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และเอดส์ได้ ปัจจุบัน แนวโน้มการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นไทยเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการที่วัยรุ่นไม่ใส่ใจกับการป้องกันโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือ กลุ่มโรคที่ติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง โดยการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งบางโรคอาจติดต่อโดยการสัมผัส หรือถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกขณะตั้งครรภ์ โดยแบ่งตามอาการได้สี่ชนิด คือ แผล ได้แก่ โรคซิฟิลิส แผลริมอ่อน เริมอวัยวะเพศ ฝี ได้แก่ ฝีมะม่วง หนอง ได้แก่ หนองใน หนองในเทียม อื่นๆ ได้แก่ หูดหงอนไก่ หูดข้าวสุก เชื้อราช่องคลอด พยาธิช่องคลอด โลน หิด สำหรับโรคที่จัดว่าอันตรายที่สุด ได้แก่ โรคซิฟิลิส เพราะสามารถถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้ หากไม่ได้รับการรักษา มีโอกาสเสียชีวิตได้ ส่วนโรคที่วัยรุ่นเป็นกันมากที่สุด ได้แก่ โรคหนองใน และโรคที่ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก ได้แก่ โรคหูดหงอนไก่ ที่สำคัญคือ ผู้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มีโอกาสเสี่ยงที่จะรับเชื้อ เอช ไอ วี มากกว่าคนทั่วไป ห้าถึงเก้า เท่า ดังนั้น หากพบว่าตนเองมีอาการน่าสงสัย เช่น มีหนอง ฝี ตุ่ม ผื่นบริเวณอวัยวะเพศ ให้รีบไปหาหมอเพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้อง พร้อมปฏิบัติตามแนวทางดังนี้คือ ไม่ควรซื้อยากินเอง งดมีเพศสัมพันธ์ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามบีบหรือรีดอวัยวะเพศเพื่อดูหนอง และควรพาคู่ไปหาหมอเพื่อรักษาไปพร้อมกัน โดยสามารถขอเข้ารับบริการปรึกษาและตรวจวินิจฉัยโรคได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง วัยรุ่นไทยยุคใหม่ควรรู้จักป้องกันตนเองเป็นอันดับแรก ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ควรหลีกเลี่ยงปัจจัยที่เอื้อต่อการมีเพศสัมพันธ์ หากมีเพศสัมพันธ์ ควรมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย โดยการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้ง วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ด้วยความปราร
มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ปัญหาที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน ปัญหาที่สองนั่นก็คือโรคเอดส์ค่ะ โรคเอดส์ก็คืออาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง เป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี โดยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันโรคของร่างกาย ถูกทำลายจนไม่สามารถต้านทานโรคต่างๆได้ ซึ่งระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายวัดจากจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ซี ดี โฟร์ ค่ะ หากผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษา จะทำให้ป่วยจนเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เช่น มีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัย ควรเข้ารับการตรวจเลือด หากพบการติดเชื้อและเริ่มรักษาได้เร็ว กินยาต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะสามารถมีชีวิตยืนยาวได้ตามปกติค่ะ ซึ่งเชื้อ เอช ไอ วี ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อได้สามทาง คือ ทางเพศสัมพันธ์ ทางการรับเชื้อทางเลือด และการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งเรามีวิธีป้องกันโดยการสวมถุงยางอนามัย ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช้เข็มและหลอดฉีดยาร่วมกับผู้อื่น และขอรับการปรึกษาจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก่อนมีบุตรค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อหรือป่วยระยะใด หากได้รับการรักษาเร็วก็จะสามารถมีสุขภาพดี สามารถเรียน ทำงาน และอยู่ร่วมกันในครอบครัวและสังคมได้ค่ะ โดยสมาชิกในครอบครัว เพื่อน ชุมชน สถานศึกษา และที่ทำงานไม่ควรมีการรังเกียจ กีดกันแบ่งแยกผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยค่ะ ซึ่ง เอช ไอ วี นะคะ ปัจจุบันรักษาฟรีนะคะ ปัจจุบันทางการแพทย์มีการตรวจและการรักษาที่ก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ ตรวจรักษาได้เร็วขึ้น ยาที่ใช้รักษามีประสิทธิผล มั่นใจในคุณภาพบริการค่ะ เมื่อติดเชื้อ เอช ไอ วี สามารถรักษาด้วยยาต้านไวรัสได้ทันทีค่ะ ทุกระดับ ซี ดี โฟร์ หรือฟรีทุกสิทธิค่ะ การเริ่มรักษาเร็วมีผลดี ไวรัส เอช ไอ วี จะลดลงอย่างมากค่ะ มีภูมิคุ้มกันจะสูงขึ้น ลดการเจ็บป่วยจากโรคติดเชื้อฉวยโอกาส สามารถเรียน ทำงาน และใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยค่ะ ต่อไปปัญหาที่สามก็คือการตั้งครรภ์ไม่พร้อมค่ะ การตั้งครรภ์ไม่พร้อมหมายถึงการตั้งครรภ์ที่อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุได้แก่การไม่ป้องกันขณะมีเพศสัมพันธ์ หรือป้องกันแล้วแต่เกิดความผิดพลาดค่ะ การตั้งครรภ์เมื่ออายุยังน้อย หรือการตั้งครรภ์ที่เกิดจากความรุนแรงทางเพศ เช่น ถูกบังคับล่อลวง ข่มขืนให้มีเพศสัมพันธ์โดยไม่เต็มใจนั่นเองค่ะ ซึ่งการตั้งครรภ์ไม่พร้อมจะทำให้เกิดผลเสียด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และเสียอนาคตของตนเองและคู่เพศสัมพันธ์ค่ะ อีกทั้งเป็นการทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเดือดร้อนและเสียใจ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน เมื่อไม่พร้อมจะมีเพศสัมพันธ์ก็ให้ปฏิเสธนะคะ หรือหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ลับตาคนสองต่อสอง แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ให้ป้องกันโรคและการตั้งครรภ์ โดยใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ แต่ในกรณีที่ถูกข่มขืนต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์และรับการรักษาที่ถูกต้อง และแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเลยค่ะ ซึ่งการตั้งครรภ์ไม่พร้อมมีผลกระทบ เอ่ออย่างหลากหลายนะคะ หนึ่งเลยนะคะ เสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ สอง เกิดปัญหาด้านสุขภาพ เนื่องจากการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เช่นภาวะซีดหรือโลหิตจาง ภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ การคลอดก่อนกำหนดค่ะ สาม เกิดความรู้สึกว้าวุ่นใจ ทำให้อารมณ์แปรปรวนง่าย เกิดภาวะซึมเศร้าหรือเครียดค่ะสี่นะคะ ถูกมองด้วยทัศนคติและพฤติกรรมเชิงลบจากคนรอบข้าง จนอาจรู้สึกอับอายได้นะคะ สุดท้ายค่ะ เกิดปัญหาทารกถูกทอดทิ้ง ทำให้จำนวนการเลี้ยงดูเด็กกำพร้าเพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะ ต่อไปปัญหาที่สี่นะคะ ก็คือการยุติการตั้งครรภ์นะคะ ผลกระทบจากการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ถูกกฎหมายมีดังนี้นะคะ หนึ่งเลยค่ะ ผลกระทบทางกาย เช่นการตกเลือด การติดเชื้อจากการยุติการตั้งครรภ์ ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะ สอง ผลกระทบทางจิตใจ เช่นความรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับความกลัวอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อร่างกายของตนเอง การรู้สึกกลัวคนรอบข้างรู้ และถูกประณามนะคะ กลัวถูกจับเนื่องจากคิดว่าทำผิดกฎหมายค่ะ ต่อไปสามนะคะ กรณีพยายามยุติการตั้งครรภ์แล้วไม่สำเร็จ อาจจะรู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตในอนาคตได้เลยค่ะ ซึ่งการยุติการตั้งครรภ์สามารถขอใช้บริการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ของหน่วยงานราชการ เช่น สำนักอนามัยการเจริญพันธุ์ เนื่องจากการยุติการตั้งครรภ์โดยไม่ได้รับการเห็นชอบจากแพทย์เฉพาะทางที่มีความชำนาญเป็นความผิดทางกฎหมายนะคะเด็กๆ ก่อนจบบทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูสตางค์สั่งงานหน้า ห้าสิบห้า กับหน้า ห้าสิบหก นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วถ่ายส่งในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก่อนจบนะคะ บทเรียนนี้คุณครูสตางค์มีวิดีโอให้เด็กๆดูอีกหนึ่งวิดีโอนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปชมวิดีโอกันได้เลยค่ะ
หนุ่มสาววัยฉกรรจ์ถ้าฉากกันแบบสดๆมันจะไม่ได้แค่สุขแต่จะได้เสียว เพราะแค่ครั้งเดียวก็เสี่ยงติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ วิธีเดียวที่จะป้องกันมีแค่ใส่ถุงยางอนามัย อย่าคิดว่าชัวร์หลายคนไม่รู้ตัวว่ามีโรคไร้อาการ โรคเพศเหล่านี้มีอะไรลองไปรู้จักแล้วจะเสียวอวัยวะ พวกแบคทีเรียโรคฮิตอย่างโกโนเรียหรือหนองใน ชื่อก็บอกว่าอักเสบจากข้างในปวดท้องฉี่แสบชายมีหนองไหลหญิงตกขาวเหลืองเหม็นแรง เพื่อนๆกันก็หนองในเทียมหนองในคอเป็นแล้วมักเป็นอีกและอาจหนักขึ้น ซิฟิลิส เริ่มจากแผลขอบแข็งไม่เจ็บถ้าปล่อยไว้จะเป็นขั้นสองปวดข้อผื่นขึ้นขั้นสามกระจายทั่วตัวชาตาค่อยๆบอดเดินไม่ได้ พวกไวรัสเบาหน่อยก็เริ่ม เป็นตุ่มน้ำใสๆคันแล้วแตกเป็นแผลหายขาดยากเป็นที่ปากได้ด้วยนะ หูดหงอนไก่เป็นก้อนเนื้อขรุขระคล้ายหงอนไก่ต้องจี้ป้ายยาผ่าตัดไม่งั้นอาจเป็นมะเร็ง เชื้อ เอช ไอ วี ทำลายภูมิคุ้มกันต้องกินยาต้านคุมเชื้อซึ่งหากดูแลตัวเองไม่ดีหนักเข้าก็เป็นเอดส์ป่วยด้วยโรคแทรกซ้อน นอกจากนั้นยังมีไวรัสตับอักเสบบี ที่นำไปสู่ตับแข็งมะเร็งตับ ซึ่งบางโรคเหล่านี้บางคนไม่รู้ตัวเพราะมีเชื้อแต่เกิด ติดจากการถ่ายเลือดหรือใช้มีดโกนเข็มร่วมกับคนอื่น ย้ำอีกทีมีแต่ถุงยางเท่านั้นที่ป้องกันได้พกเอาไว้ทั้งชายทั้งหญิง